ย่ออาบน้ำหมา เอาไหมฮะ
เอาแนวอาบน้ำหมาไปให้ไอ้บูด้วยครับ อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ ให้มันเช็ดซะ เอาไปขายดีกว่า
บูเฮียบอกให้มึง
ไม่ใช่ ไม่ได้ให้มันอาบเด้อ
เอาจังซี่ก็เลยติ วิธีพ่อบ้านตัวนี้
กล้องเลยเนี่ย กล้องเลยเนี่ย
แล้วแต่
นนท์ นนท์ กล้องเลยเนี่ย
เฮียเด้อ อันนั้นเฮียเด้
เต็มเต็มๆเลย เต็มเต็มๆเลย
ใช่เลย
ถ่ายทอดยูทูบ
โอ้โห เพื่อ
มึงเอาไปเช็คด้วยบู
ครับ ไปสูดบรรยากาศก่อน แก้เหรอ ฮะ
ใช่
ใช่ ใครอยู่ในกระเป๋าอะ จะขั้นงั้น มันเอามาบ่บัดนี้ บ่มี ฮะ บักควันน่ะ บักควันก็บ่มี ไอ้แขก เบิด เอาอีกแล้ว ตาย แล้วในกระเป๋าไอ้ ในกระเป๋า
อันนี้พวกมึงหกคนพอดีเลย สีสุดาจะเอาอะไรก็มาหยิบเอาเลยนะ กองนี้ไม่ใช่
ไอ้เอ็มเจ้าคือเอาเป็นแพ็ค
นี่เอาไปแบ่งกันเด้อ
เอานี่ได้ไหม
อันนี้เหรอ
ได้ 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 แต่อันนี้นี่อย่าเอากัน
มึงอย่าเอาเยอะ มึงต้องแบ่งเพื่อนด้วย
เดี๋ยว
เออ เออ พูดที พูดที
กล้องเปิดไหม
เออ อันนี้นี่ อันนี้นี่ อันนี้ด้วยนี่ อ่ะ แบ่งกันเลย แต่คราวนี้ ไอ้บูกับไอ้มิ้นไปทำความสะอาดแล้วไปไว้หน้าออฟฟิศ
อันนี้เอาไปใส่ยังวะ
เยอะเยอะ
เสร็จผมเจ้ะ
นี่แต่สีเหลือง เอางั้นก็เท่านี้แหละ เดี๋ยว
เอานี่ นี่ นี่ นี่
เดี๋ยว มึงไปทำความสะอาดรูดแล้วอย่าทิ้งขยะไว้
อ้วนแกะ อ้วน อ้วนแกะ
เอาอันนี้ไปเช็ด
ใส่หรือเขาแก่เข้าไป
เว้ยว่าได้ติบัดดิ
เด็กไอ้อ้วนเด็
รอบปูรอบปู
เออไปน้ำเอ็มก็ได้ดอก
อันนี้อย่างวะ
แย่ไปคนไหน
อันนี้อย่างมันเบิดอายุไปไหน
โอ้ยลูกโอ่งจะใหญ่ไม่เป็นถุงหอม
เอาให้น้ำ
อย่างหอมเลยอ่ะ
เอาไปแจก
อุ้ยอะไรขี้
หมดอายุไหมเนี่ยพาโดนแท็กไหม
อะไรของเฮีย
ของเฮียโอ้ยว่าได้ครับว่าได้ครับ
นี่อันนี้ยังไม่หมดอายุหมดหรือยัง
แต่ว่าจะบอกว่านี่หอมเด้อเอเซนเซอร์เนี่ยคือค่อยซื้อไปใส่ลูกหอม
ของเฮีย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 
บอกมันบุบมันบุบ
จะได้ให้กิน
อันนี้มันทับมันบุบมันบุบ
ไปเช็ดแม่บักปอบไหนกูปอบบักปอบไหนไปเช็ดแม่
หยิบขึ้นมา
มันบุบมันบุบ
อันนี้เนี่ยให้เขา
นี่นะบอกนะ
เว้ยเอานมเลยเอาขึ้นมาเลยเขากันอยู่
มึงกินด้วยดิของนั้นน่ะเดนทีนกินให้กูดูหน่อย
หนูมันรักไปแล้วผมจะกินด้วยสิ
เออหนูที่
ไม่ได้ลบมากนะเฮีย
เอาครับ
มันเป็นเหมือนเอง
เนี่ยนี่เนี่ย
น้องแอนเลยอ่ะนะที่ว่าไปใส่ใจเส้นโทรศัพท์
แม่หนูว่าเนี่ยนี่ยังอยู่ยังอยู่
เออขนาดน้องแอนนี่นะ
มุมแถวนู้น
กัดแบบนี้เลย
หมาฝรั่งมันกินนี่ลิ
โอ้โหจริงๆเหรอ
อันนี้ยังอยู่เนี่ยคิดว่าใครจะนั่งมานั่งว่างแผล
เอาแต่ตรงนี้มึงไม่กินเหรอ
เอามันเหมือนอายุไปครับ
บ้านในเมิร์ด
กินได้
อันนี้เฮ้ยนี่
กูบอกแล้วมันไม่ใช่หนูกินมันแกะซองขนาดนั้นน่ะ
โอ้ยผมรักผมว่ารักผมรักทานไว้ดิของผมรักอะไร
หนูครับหนูแทะ
รักรักเอาไปหมดดีได้หรือว่าเอาเนี่ยเดียว
หนูห้อยหนูแทะ
เนี่ยว่า
แล้วห้อยหนูแท้
มันกินอายุ
มาหัวเหนียว
เอาไปกิน
เอาไปกิน
นี่
อันนี้เบิดเดือนหน้าเนี่ยเดือนที่มันม่วงเนี่ย
อันนี้มึงเอาไปทำความสะอาดมาเด้อ
อยู่อันหนึ่ง
น้ำเข้าวะ
อันนี้เดี๋ยวไปเห็นน้องยิ้วอันนี้
น้ำเลยเนี่ยไปน้ำ
เอา
บอก
กูให้ของใครของใครใครจะเอาอะไรมั่งนะเอาเลย
เอามา
อย่างไรขี้มเนี่ยเหรอ
เอาไปเอาไปไปนี่อันนี้แกแล้ว
กินก็ไม่กิน
เขาจะขวดนะ
เออมาอีก
พูดขวด
เอาละขวดเอา
เ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นนี่อันนี้ไหมไอ้เขาเบอร์นั้นเนาะมันนึง
เลี้ยงกันเลี้ยงกันหมดเหรอไอ้ตัวเอามาเจ้าได้แล้วเจ้าได้ซออันแล้วเจ้าก็ต้องแย่ง
ไปห้องใส่กล่องถ้าอยากกูอย่างนี้เหรอลองเก็บเนี่ย
เอาไปเสี่ยงไว้แค่น่ะเอาไปเสี่ยงไว้พุ่นเตะ
มากกว่า
เอาไปเสี่ยงไว้พุ่นเตะ
โอ้ยเอาไปกินเออ
ฟิวน้องฟิวเข้าไปไหน
มันแรกเอาใบป่ะเนี่ยใบพัดไหมเราเลยวะ
น้ำยาล้างหอย
ไม่ใช่
อันเนี้ยพี่ก้อยชอบคิดว่ามันเหมือนที่อยู่เนี่ย
ครีมทา
อ๋อ
พี่เอ็มก็ได้อันหนึ่ง
เสียบป่ะนี่
ไปครีมแบบน้ำ
ฮะ
ครีมแบบน้ำ
เนี่ย
เออ
เอ้า
มันไม่ใช่โลชั่น มันเป็นครีมแบบน้ำ
ที่มาน้ำเตะ
เออ ใส่รถ ใส่รถ หาหำเขา
ค่ะ ใช่เหรอ
ค่ะ
เออ เพราะว่า
เป็นครีมบำรุง
โลชั่น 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 นี่ดิ โลชั่น
เออ
บ่แม่นครีมอาบน้ำ
มันจะมีอีกอันนึงอ่ะที่มันครีมน้ำแบบนี้นะ
ได้อะไร
ได้ไม่เยอะ
ไม่ค่อยโล่ง
โอ้ย หลายกว่ากูอีก
ไม่ค่อยเยอะ โอ้โหโหดร้าย ดูเอ็มมันไม่อ้วนได้ไง มันอะไรกิน
เออ เยอะเลย มันคือของกินก่อน มันนี่ทิพย์ มันนี่แบกกล้องแบกกล้องมันอยู่
อืม